สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูต้นสวยๆอีกหนึ่งต้นนะคะ ชื่อว่าต้นโอกินาวานะคะ โอกินาวา เป็นไม้ด่างนะคะ เป็นไม้ด่าง ดูสวยงามมากๆนะคะ โอกินาวาก็จะเป็นต้นไม่สูงมากนะคะ จะเป็นต้นเตี้ยๆทรงสวยนะคะ ทรงสวย ทรงแบบกระทัดรัดนะคะ น่ารักเลยนะคะ โอกินาวาดูความด่างของโอกินาวานะคะ นี่ดูเผินๆนึกว่าเป็นคล้ายๆกระดาษด่างใช่ไหมคะ แต่ว่ากระดาษด่างเนี่ยมันก็จะสูงกว่านะคะ แต่ว่าโอกินาวาเนี่ยก็จะต้นเตี้ยๆนะคะ ทรงแบบกระทัดรัดหน้าเละน่ารักน่ารักเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นใบเผือกนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นลำต้นนะคะลำต้นก็จะออกด่างสวยงามมากๆนะคะ ต้นไม่ใหญ่มากนี่จะมีข้อเริ่มมีข้อแล้วนะคะ นี่เริ่มมีข้อแล้ว นี่อีกสักพักเราเลี้ยงไปสักพักนึงก็จะสามารถที่จะตัดไปทำจำนวนได้นะคะ นี่โอกินาวาดูความด่างดูความด่างของโอกินาวา นี่นะคะ นี่ต้นเล็กน่ารักเลย นี่นะคะ สวยงามมากๆนี่นะคะ คล้ายๆต้นอีกต้นหนึ่งก็คือต้นหูช้างด่างขาวนะคะ ต้นก็จะคล้ายกันลำต้นนะคะ แต่ใบก็ถ้าเป็นหูช้างด่างขาวก็จะใบกลมโอกินาวาก็ออกแหลมๆหน่อยนะคะ นี่ สวยงามมากๆ ทรงสวยน่ารักเลยนะคะเนี่ย แข็งแรงแล้วนะคะ